สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลและของงวดประจำวันที่ สาม นะครับผม สำหรับวันที่ สาม แอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่ สี่ กับ เจ็ด นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม เจ็ด สาม สอง แปด เก้า เจ็ด สำหรับ เจ็ด สาม นะครับผม เป็นล่างชุด หก ตัวนะครับผม และก็ สอง แปด เป็นล่างชุด สี่ ตัว แล้วก็ แปด เก้า เจ็ด เป็นชุด สาม ตัวบนนะครับผม สำหรับเด่น เจ็ด เข้า สายวิ่งสายรูดนะครับผม เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด นะครับผม และก็ เจ็ด สาม สปป.ลาวจะเอา เจ็ด สาม เป็นเกณฑ์ล่างนะครับผม สำหรับไทยจะเอา สอง แปด นะครับผมเป็นเกณฑ์ล่าง ก็เข้าสายวิ่งสายรูดนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ ห้า ชอบก็ค่อยตามนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับจะมี เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า เก้า หก ให้อยู่ที่ สอง กับ เจ็ด นะครับผม สองจะมี สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง ห้า สอง หก กับ สอง เก้า นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม สำหรับ เจ็ด มี เจ็ด หนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก แล้วก็เจ็ดแปด สำหรับเก้านะครับผมมีเก้าสี่ เก้าห้า สำหรับเบิ้ลนะครับผมมีสองสอง เจ็ดเจ็ด แล้วก็เก้าเก้า สำหรับสามตัวนะครับผมแอดมินก็จะจับในตารางนะครับเป็นศูนย์ห้าหกชุดวินนะครับผม กลับได้หกประตูนะครับผม แปดเจ็ดสอง ศูนย์สองหนึ่ง มีสี่สองห้า หกเก้าสี่ หนึ่งเก้าห้า แล้วก็เจ็ดสองเก้านะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีนึงนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมหวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันที่ห้า กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แอดมินให้เด่นอยู่ที่สองกับเจ็ดนะครับผม สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม สองศูนย์ สองหนึ่งนะครับผม สองห้า เจ็ดมีเจ็ดสี่ เจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดหก สำหรับชุดกันนะครับมีเก้าสี่ เก้าห้านะครับผม สายเบิ้ลสองสองเจ็ดเจ็ด สำหรับสามตัวนะครับผมชุดวินนะครับผม ศูนย์ห้าหก ศูนย์สองหนึ่ง สี่สองห้า หนึ่งเก้าห้า และก็เจ็ดสองเก้านะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ